อันนี้เป็นรอบที่ 2 แล้วนะครับสำหรับการที่เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับตัวละครที่ยังไม่ได้ลงตู้ หรือมีข้อมูลที่ยังไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่ แต่ตัวข้อมูลเนี้ยมันก็มีให้เราบางส่วนแล้วนะ ซึ่งในวันนี้เราก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับสาวแว่นผู้เป็นพี่ใหญ่แห่งองค์การนักเรียนกัน แต่นี่ก็ยังเป็นตำแหน่งชั่วคราวของเธอแล้วนะ ซึ่งเธอก็คือนานาคามิริน ในส่วนอายุนั้นยังไม่มีการบอกชัดเจนนะว่ารินอายุเท่าไหร่ แต่หากจะประมาณการก็น่าจะประมาณ 17-18 ปี ในส่วนของการศึกษานั้นตัวรินจะเรียนอยู่ชั้นปีที่ 3 ตัวเธอเกิดวันที่ 1 พฤศจิกายน ตัวความสูงไม่ได้ระบุไว้ก็จริง แต่เท่าที่เราดูจากหลายๆภาพนั้น ความสูงของรินจะประมาณอาโกะก็คือ 165 เซนติเมตร ซึ่งอาร์ตที่เราเห็นว่าตัวเธอสูงเนี่ย คิดว่ามันมาจากอานิสงส์ของรองเท้าส้นสูงล้วนๆ ในส่วนนักพากย์อย่างเป็นทางการของรินก็คือคุณโอฮาระซายากะ ถ้าผลงานที่น่าจะหาฟังได้ง่ายๆก็น่าจะเป็นไคโอมิจิรุจากเซเลอร์มูนคริสตัลหรือเอลซ่าสกาเลตจากเฟรี่เทลเนาะ ทางด้านนิสัยของริน รินจังนั้นแสดงตัวออกมาอย่างชัดเจนว่าตัวเธอเป็นพวกจริงจังต่อหน้าที่ มีจิตใจเลือดเย็นเย็นชา แต่นั่นก็เป็นแค่ฉากหน้าของตัวเธอเท่านั้น รินจงใจให้มันเป็นแบบนั้นเพื่อให้สมกับบทบาทในการเป็นรักษาการของประธาน และส่วนหนึ่งมันก็มาจากความเครียดสะสมจากการทำงานหนักด้วยละนะ งานของรินตอนนี้คืออะไร งานของรินก็คืองานบนโต๊ะซะเป็นส่วนใหญ่ทั้งเรื่องอนุมัติงานต่างๆเอ่ย จัดประชุมต่างๆเพื่อหารือแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นเอ่ย เจรจากับแต่ละโรงเรียนเอ่ย แต่งานที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งของเธอก็คือตามหาท่านประธานที่หายตัวไป ด้วยจำนวนงานที่มันมากมายนั้น ตั้งแต่ที่ประธานหายตัวไป ตัวรินจึงแทบจะไม่ได้กลับที่พักเลย พูดง่ายๆก็คือตัวเธอไม่เคยลาหยุดหรือมีวันพักนั่นแหละ เรื่องเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับริน เรื่องแรกรินไม่ค่อยชอบให้ใครมาเรียกเธอว่ารินจังสักเท่าไหร่ ดังนั้นถ้าไม่สนิทจริงก็อย่าหาทำ เพราะจะโดนเธอเขม่นผ่านเลนซะเปล่าๆ เรื่องที่ 2 คนนอกมองรินว่าเป็นคนอย่างไร ส่วนใหญ่ก็จะมองว่าตัวเธอเป็นคนที่น่ากลัวและก็เย็นชา ซึ่งเจ้าตัวก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรมากมาย แต่ตัวจริงเสียงจริงของนานาคามิรินนั้น ก็คงมีแต่คนที่รู้จักตัวเธอเท่านั้นที่รู้ว่าตัวเธอเป็นคนอย่างไร เรื่องที่ 3 ตำแหน่งของริน รินมีตำแหน่งเป็นรักษาการของประธานองค์การนักเรียน ในส่วนตำแหน่งก่อนหน้านี้ก็คือรองประธานองค์การนักเรียน และก็เป็นหัวหน้าฝ่ายบริหารอีกด้วย และงานในตอนนี้ของเธอก็คือเอาหน้าที่ทั้งหมดมารวมกันนั่นแหละ พูดง่ายๆก็คือไม่มีปัญหาใดที่ไม่ผ่านริน เรื่องที่ 4 อาวุธประจำตัว เท่าที่เราเห็นก็จะเห็นว่ารินพก Desert Eagle Mark 19 L6 ไว้ ซึ่งมันมีไว้เพื่อป้องกันตัว ซึ่งอาจจะเป็นอาวุธหลักหรือไม่ก็ได้ เรื่องที่ 5 ความสามารถหลักๆของริน ความสามารถของรินนั้นจะอยู่ที่ความสามารถในการบริหารมากกว่าการต่อสู้ ถึงในเรื่องเราจะเห็นว่าตัวรินมีข้อผิดพลาดในการตัดสินใจอยู่หลายครั้งก็จริง แต่นั่นก็เพราะว่างานของเธอนั้นมีมากจนอาจจะเกิดการตัดสินใจที่ผิดพลาดนั่นเอง เรื่องที่ 6 ความสัมพันธ์ของประธานกับริน รินกับประธานเป็นคนสนิทกันสังเกตได้จากบทสนทนาระหว่างรินกับประธาน แต่ก็ไม่มีการบอกเอาไว้อยู่ดีว่าประธานกับรินนั้นเรียนอยู่ชั้นปีเดียวกันหรือเปล่า เรื่องที่ 7 สิ่งที่เราควรทราบเกี่ยวกับรินอีกอย่างหนึ่งก็คือ ตัวรินจังนั้นเป็นคนที่งานยุ่งมาก ยุ่งชนิดที่ว่าไม่มีเวลาเหลือให้พักผ่อนได้อย่างเต็มที่ แม้กระทั่งเวลาสำหรับดูแลตัวเองก็ไม่มีสำหรับนักเรียนที่งานยุ่งทั้งหลายในคิวทอสแล้ว อาจจะเรียกได้ว่าพวกเธอนั้นคุณภาพชีวิตต่ำแต่สำหรับรินแล้ว ตัวเธอน่ะอยู่ต่ำสุดเลยละเรียกได้ว่านางนั้นเป็นนางแบกตัวจริงเสียงจริงขององค์การนักเรียนเลยละ เรื่องที่ 8 ความสัมพันธ์กับ ROE จากบทสนทนาที่พูดคุยกันแล้วก็เหมือนว่า ROE จะมีปัญหากับรินนะ แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นหรอก ตัว ROE เป็นห่วงรินที่ชอบโหมทำงาน แล้วก็ยังรู้สึกว่าตัวรินนั้นชอบทำให้ตัวเองตกที่นั่งลำบาก ซึ่งมันเกี่ยวกับตำแหน่งของเธอที่อาจจะโดนคอมเมนต์และเล่นงานเมื่อไหร่ก็ได้ เรื่องที่ 9 ความสัมพันธ์กับคายะ อันนี้ค่อนข้างชัดเจนเลยว่าคายะนั้นอิจฉาริน คายะคิดว่าสิ่งที่รินทำนั้นมันดูประนีประนอมแล้วก็อ่อนหัดจนเกินไป และตัวเธอก็นึกด้วยว่าตัวรินนั้นเป็นผู้บริหารที่เอาแต่ทำงานสบายๆอยู่บนห้องแอร์ เอาเป็นว่าคนแบบนี้ถ้าไม่ลองไปอยู่ในโรงงานนรกนั้นก็คงจะไม่สำนึกละนะ เรื่องที่ 10 ทำไมรินถึงไม่จัดการไคเซอร์คอป อันนี้ขอเดาเป็นการส่วนตัวนะ ซึ่งมันจะเป็นจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่มีการเกริ่นเกี่ยวกับหลักฐานต่างๆว่ามันมีไม่พอในการดำเนินคดี และอีกส่วนหนึ่งก็มาจากบริษัทนี้ที่มันค่อนข้างลื่นเป็นปลาไหลด้วยแหละ พอมีหลักฐานหน่อยก็โยนให้แพะรับผิดชอบไป หลังจากนั้นเขาก็บอกว่ามันไม่ได้เกี่ยวข้องกับบริษัทสักนิดหนึ่งเลย ซึ่งมันก็ค่อนข้างลื่นนะ และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือตัวลินนั้นยังเป็นแค่รักษาการด้วย ดังนั้นเธอจึงไม่มีอำนาจมากมายพอที่จะทำอะไรกับพวกเขาได้ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอจบรายการเอาไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้สนุกก็รบกวนกดไลค์และ Subscribe ให้ด้วยละกันนะครับสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้แหละ เอาไว้เจอกันใหม่ในคราวหน้าก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ